มันมากับลิงและกระต่ายหรือเปล่า
ไม่รู้
อันนี้นกกระตั้วครับ
อืม
แต่อยู่ในบ้าน
อ๋อ มันอยู่ในบ้าน
มันโผล่หัวออกมาครับ
อ๋อ
แล้วอันนี้นกแก้วมาคอครับ
นกแก้ว
แล้วก็แพะแกะครับ
อันนี้แพะกับแกะอยู่ด้วยกันเลยใช่ไหมครับ
นี่แยกคอครับ
อ๋อนี่ไงนี่แกะแกะแกะ
มันรู้ครับ
แกะ
แล้ว
ลงดูได้เหรอครับ
พ่อ
ใช่ครับ
ลงดูไหมทาย
ดู
อืมอืม อ้าวหน้าเหมือนกันเลยวะเฮ้ย
แต่คนละอย่างไม่ใช่เหรอ
เออไม่อยาก
เขาเหมือนน้องหมู
เอาฝากตัวหนึ่ง
อยากเอา
ถ่ายไหมเดี๋ยวถ่ายรูปให้ระวังเลยเทียบเลย
ไม่เอา มันหิว
มันกินหญ้าได้อยู่เนี่ยมันกินฟางเนี่ย กินนะ แล้วแถวไหนครับ
นี่จิงโจ้แคระ
โจ้แคะทาย
ไหน เออนี่ลองดูหน่อย
เออนี่ไงขอดูหน่อย
แต่ตอนนี้จิงโจ้เผือกแล้วก็
มันหนีไปแล้วอ่ะ
เนี่ย
แล้วจิงโจ้เผือกที่เราดูอยู่ไหนอ่ะ
อยู่อยู่
อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่น
มันก็อยู่เย็นๆอย่างนี้ได้เนาะ
อืม
มันมีลูกที่ถุงในกระเป๋าไหม
ลูกมันโตแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว อยู่
โอ้นี่ไงเธออยู่ใกล้ๆนี่เอง
ไหนไหนไหนเออดูหน่อยสิ ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
มันกลัวเรา
นั่นไงมีลูกมามี ลูกตัวเล็กนั่นเห็นไหม นี่ ดูตรงนี้เห็นไหมเห็นไหม
เดี๋ยวอยู่นี่อยู่นี่นี่นี่อยู่ข้างนี่ข้างกอไผ่
นี่ดูลูกมันนี่ลูกมันน่ารักมากเลยอ่ะ ลูกมันอ่ะ ลูกมันอยู่กับแม่มัน
เฮ้ยน่ารักอะทาย
เขาไปซื้อจากไหนมาเลี้ยงไม่รู้
อุ้ย เดินดูไม่ดูเอง เดินเท้าเอวอยู่นี่
นี่
ไปดูแพะก่อนดูแพะ
ลูกมันตัวเล็กเหรอเธอ
ตัวนี้เผือกอยู่นี่มั้งเนี่ยอ๋อเผือกอยู่นู่น
ไหนเผือกต้องไปดูตรงไหนอ่ะ เผือกก็ต้องยืนดูตรงนี้เลยเหรอคะ
ใช่นี่มันไม่ใช่จิงโจ้มั้งจิงโจ้เหรอ
จิงโจ้เผือกสีขาวนะ สีขาวจิงโจ้เผือก อยู่ข้างในนู่น
มาแล้วมาลุกมาแล้ว มันจะลุกแล้วน่ะ